เมื่อวานแพ้ไบรตันไป 2-1 เนาะโดนยิงนะทดเวลาบาดเจ็บ ก็ มีความรู้สึกว่ายูไนเต็ดโดนแบบนี้บ่อยเหมือนกันเนาะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องปรับปรุงก็น่าจะเป็นเรื่อง รักษาสกอร์ไม่ได้รักษาสกอร์ไม่ได้คือ ยิงนำเขา แล้วก็อีก 4-5 นาทีก็โดน ตีตื้นเนาะ แล้วก็ ยิงนาทีสุดท้ายนาทีทดเวลาบาดเจ็บเขาเรียกนาทีบาปเนาะยูไนเต็ดก็ยิงทีมอื่นได้บ่อยแล้วก็พักหลังๆเนี่ยยูไนเต็ดก็โดนบ่อย แล้วก็ <coughs> อยากให้ปรับปรุงเรื่องนี้เนาะ10 นาทีสุดท้ายอ่ะไม่สมควรจะโดน บุก แบบนั้นก็หวังว่าจะพัฒนาให้ดีขึ้นเอาเสียใจมากเลยเอาจริงๆแล้วเมื่อวานไม่ได้ทำไม่ได้นั่นเพราะว่าไม่สบายเป็นไข้นอนตั้งแต่ 3 ทุ่มเลิกงานแล้วก็นอน ระบม ขาไอเนี่ยมันไม่สบายเนาะมันครั่นเนื้อครั่นตัว ก็แพ้นัดที่2ก็แพ้ซะแล้ว ก็หวังว่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นเนาะ แล้วก็เชียร์แล้วก็เชียร์ต่อไป ยูไนเต็ด